จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า <laughs> อ้าว ใครที่อยากเป็นดาวนะคะ เตรียมตัวได้แล้วเพราะว่า Academy Fantasia Season เจ็ด พร้อมแล้วค่ะ
ข่าวดีสำหรับนักล่าฝันเพราะ True Academy Fantasia Season เจ็ด ได้เริ่มปฏิบัติการค้นหานักล่าฝันกันแล้ว งานนี้เหล่ารุ่นพี่ เอ เอฟ ทั้ง หก รุ่น ก็บอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้ go so big มาก ๆ เพราะจะมีเหล่านักล่าฝันมาอยู่รวมกันในบ้านเดียวกันถึงร้อยคนเลยค่ะ
มีอะไรก็เอามาโชว์ให้เต็มที่นะครับซีซั่นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะฮะก็น่าจะมีอะไรที่สนุกสนานและเข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับยังไงก็จะอยู่ข้างนอกก็จะเป็นกำลังใจให้นะฮะแล้วจะคอยดูทุกๆ week นะฮะแล้วก็ออกมาคงได้ร่วมงานกันครับ
อะงานนี้หนุ่มตุ้ย เอ เอฟ สาม ก็ยังปากแข็งโป๊กปฏิเสธว่าไม่ได้ love ข้ามรุ่นกับสาวอิงอิง เอ เอฟ สี่ ค่ะ
ก็ก็เป็นอะไรที่เข้าใจผิดกันไปแต่จริงๆก็มีความสนิทกันอยู่แล้วครับกับกับเพื่อนเพื่อน เอ เอฟ ทุกๆคนครับ
จริงๆสนิทกับน้องในระดับไหนอะคะ
เรื่อยๆมากกว่าครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เจาะจงหรือว่า ไปไหนด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับคงคงคงไม่ได้ feel ขนาดนั้นครับ
มีแฟนคลับไปเห็นว่าอยู่หัวหินด้วยกันสองคน
สองสองสองคนเลยครับ ไม่แน่ใจนะฮะถ้างั้นถ้างั้นผมคงบอกไม่ได้แล้วว่าจะยังไง
ด้านกระรอกน้อยหนุ่มออฟ เอ เอฟ สอง ก็ยืดอกยอมรับแบบแมนๆว่าคบกับสาวอเล็กซานดรามาได้สองปีแล้ว
ก็ตั้งแต่หนังจบก็คุยกันมาเรื่อยๆ ถือว่าเรามีเพื่อนที่ดีคนหนึ่งออฟก็ออฟก็ดีใจก็ทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจทำงานนะฮะแฟนคลับก็ก็รู้ครับผมก็ก็รู้รับได้